สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสินค้าคุณภาพมานำเสนอให้ทุกคนนะคะ เป็นสต็อปวาล์วเซรามิก1ทางค่ะของซันว่านะคะ เป็นวาล์วฝักบัวสแตนเลสวาล์วเปิดปิดน้ำผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพนะคะโดยสแตนเลสค่ะ ทนต่อการกัดกร่อน และทุกสภาพอากาศจากการใช้งานนะคะ ไส้วาล์วเป็นทองเหลืองเซรามิกใช้ได้กับก๊อกฝักบัวขนาดมาตรฐานทั่วไปค่ะลูกค้าใช้ได้กับก๊อกซิงค์ล้างจานสายน้ำดี ใต้โถชักโครกและฝักบัวนะคะแข็งแรงทนทานยากที่จะเกิดความเสียหายนะคะไม่เป็นสนิมปลอดภัยจากการใช้งานค่ะ สินค้าคุณภาพเกรดเดียวกับที่ขายตามห้างนะคะมั่นใจได้ในคุณภาพค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่มี เรื่องรำคาญใจจากก๊อกน้ำตันรั่วเป็นสนิม เปิดมา น้ำไม่ไหล จิปาถะเลยนะคะสำหรับในเรื่องก๊อกน้ำนะคะที่เคยเจอมานะคะ ทางร้านเองก็สรรหาสินค้าคุณภาพดี มอบให้คุณลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะหรือกดสั่งซื้อได้นะคะในเพจนะคะสินค้าพร้อมส่งทุกวันค่ะ อยากฝากให้ ทุกๆคนได้ลองใช้ดูนะคะจากที่เคยเปลี่ยนทุกเดือน2เดือนนะคะวาล์วน้ำอันนี้เราใช้ได้เป็นปี2ปีเลยค่ะ ฝากกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ